J S V, J S V, J S V is a wonderful world. J S V, J S V, J S V on a colorful day. And
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน สวัสดีนะคะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ทุกคนค่ะ และสำหรับชั่วโมงนี้นะคะก็เป็นชั่วโมงของวิชาคณิตศาสตร์นั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูมีเรื่องอะไรที่จะนำมาฝากนักเรียนนะคะ ไปชมกันได้เลยค่ะ และสำหรับในบทเรียนเรื่องนี้นะคะ เราก็จะเรียนนะคะ ในชั่วโมงนี้เกี่ยวกับเรื่องโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับรูปสี่เหลี่ยมค่ะ นักเรียนคงจะคุ้นเคยกับรูปสี่เหลี่ยมที่อยู่บนหน้าจอนี้มาบ้างแล้วนะคะ นั่นก็คือมีสี่เหลี่ยมจัตุรัส สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน สี่เหลี่ยมรูปว่าว สี่เหลี่ยมคางหมู สี่เหลี่ยมด้านขนาน หรือสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ และวันนี้นะคะ รูปต่างๆเหล่านี้นักเรียนก็ได้เรียนกันไปบ้างแล้วนะคะ เกี่ยวกับคุณสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมต่างๆค่ะ สำหรับวันนี้นะคะจะเป็นเรื่องของโจทย์ปัญหาและการแก้โจทย์ปัญหาค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะไปเริ่มที่ตัวอย่างแรกกันเลยค่ะ ในตัวอย่างแรกนะคะ ในบทเรียนของเราจะอยู่ในหนังสือหน้าที่ เก้าสิบเก้า ค่ะ ให้ทุกคนนะคะเตรียมหนังสือให้พร้อมและเปิดไปที่หน้า เก้าสิบเก้า ได้เลยค่ะ จากรูปนะคะนักเรียนจะเห็นว่ารูปสี่เหลี่ยมรูปนี้มีความยาวรอบรูปเท่ากับ สิบห้าจุดสอง เซนติเมตร คำถามคือด้าน A ยาวเท่าไรนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะนักเรียนในการแก้โจทย์ปัญหานะคะ เราก็จะมีการแก้ปัญหาอยู่ สี่ ขั้นตอนด้วยกัน นักเรียนจำได้ไหมเอ่ย ขั้นตอนแรกนะคะ นั่นก็คือการทำความเข้าใจโจทย์ค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ คือวางแผน และขั้นตอนที่สามค่ะ เป็นขั้นตอนของการลงมือทำนั่นเองค่ะ และขั้นตอนที่สี่นะคะ ขั้นตอนสุดท้าย นั่นก็คือขั้นตรวจสอบ นักเรียนคงจะพร้อมแล้วนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเรานะคะจะไปวิเคราะห์เป็นข้อๆตามวิธีต่อไปนี้เลยค่ะ ขั้นทำความเข้าใจโจทย์นะคะ ขั้นแรก โจทย์ปัญหาข้อนี้นะคะ มีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับอะไร นั่นก็คือเนื้อเรื่องนะคะ ในที่นี้ก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมที่มีความยาวรอบรูป และความยาวของด้านสามด้านของรูปสี่เหลี่ยมนั่นเองค่ะ และต่อมานะคะ รูปสี่เหลี่ยมรูปนี้มีความยาวรอบรูปเท่าไร โจทย์กำหนดมาให้แล้วนะคะ นั่นก็คือ สิบห้าจุดสอง เซนติเมตรนั่นเองค่ะ และต่อมานะคะ โจทย์กำหนดด้านทั้งสามด้านมีความยาวเท่าไหร่บ้างเอ่ย นั่นก็คือ สามจุดเก้า เซนติเมตร สองจุดเจ็ด เซนติเมตร และ สี่จุดสี่ เซนติเมตรค่ะ และต่อมานะคะ โจทย์ถามอะไรในข้อนี้ ข้อนี้คือโจทย์ถามว่าด้าน A ยาวเท่าไหร่นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เมื่อเราทำความเข้าใจโจทย์หรืออ่านโจทย์อย่างละเอียดแล้วต่อไปขั้นตอนต่อมาก็จะเป็นการวางแผนค่ะ ซึ่งในข้อนี้นะคะ เราจะหาความยาวนะคะ ของด้าน A โดยนะคะ จะต้องนำผลบวกของความยาวของด้านทั้งสามของรูปสี่เหลี่ยมไปลบออกจากความยาวรอบรูปนั่นเองค่ะ ซึ่งวิธีการหาความยาวรอบรูปนะคะ นักเรียนได้ผ่านมาแล้วว่าแต่ละรูปนะคะ นักเรียนจะต้องหาความยาวโดยนำความยาวแต่ละด้านมาบวกกันค่ะ แต่ว่าในที่นี้เราไม่ทราบความยาวด้าน A เพราะฉะนั้นเราจะต้องบวกทั้งสามด้านก่อน แล้วหลังจากนั้นเราค่อยเอาไปลบออกจากด้าน A ค่ะ และนี่ก็คือส่วนของขั้นตอนการลงมือทำนะคะ ขั้นลงมือทำก็หมายถึงขั้นแสดงวิธีทำนั่นเองค่ะ นั่นก็คือนะคะ จากโจทย์เราจะเห็นได้ว่าผลบวกของความยาวด้านทั้งสามนะคะ สามจุดเก้า บวก สองจุดเจ็ด และก็บวก สี่จุดสี่ นะคะ จะได้เท่ากับ สิบเอ็ดจุดศูนย์ เซนติเมตรค่ะ นี่คือความยาวของด้านทั้งสามนะคะ ต่อไปความยาวของรูปสี่เหลี่ยมนะคะ ซึ่งด้าน A เรายังไม่ทราบใช่ไหมคะ ทีนี้เราจะนำนะคะ ความยาวรอบรูปทั้งหมดเลยนะคะ จากโจทย์กำหนดนะคะ ก็คือ สิบห้าจุดสอง ลบด้วย สิบเอ็ดจุดศูนย์ นะคะ ผลบวกของด้านทั้งสาม เราก็จะเหลือด้าน A นะคะ เท่ากับ สี่จุดสอง เซนติเมตร เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ เราก็จะได้คำตอบค่ะ ด้าน A เท่ากับยาว สี่จุดสอง เซนติเมตร นั่นเองค่ะ และในขั้นตรวจสอบนะคะนักเรียน รูปสี่เหลี่ยมมีความยาวรอบรูปประมาณ สิบห้า เซนติเมตร และผลบวกด้านทั้งสามปรากฏว่า สี่บวกสามบวกสี่ นะคะ โดยคิดเป็นค่าประมาณ เราจะได้เท่ากับ สิบเอ็ด เซนติเมตรนะคะ ทีนี้ความยาวของด้าน A เราจะคิดเป็นค่าประมาณเท่ากับ สิบห้า นะคะ ลบ สิบเอ็ด เท่ากับ สี่ เซนติเมตร ดังนั้นเมื่อประมาณแล้ว สี่จุดสอง จึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลค่ะ ถ้าเกิดว่าเราจะตรวจคำตอบโดยนำด้านทั้งสี่มาบวกกันนะคะ เราก็จะเป็น สามจุดเก้า บวก สองจุดเจ็ด บวก สี่จุดสี่ และบวก สี่จุดสอง เราจะได้เท่ากับ สิบห้าจุดสอง ซึ่งตรงกับความยาวรอบรูปทั้งหมด เพราะฉะนั้นคำตอบที่เราได้นะคะ จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องนั่นเองค่ะ และนี่ก็เป็นตัวอย่างที่หนึ่งหรือตัวอย่างแรกในโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับรูปสี่เหลี่ยมนะคะ ต่อไปเราไปดูโจทย์ในตัวอย่างข้อที่สองกันเลยค่ะ ในตัวอย่างที่สองนะคะ โจทย์ได้กำหนดมาไว้ว่า รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนมีความสูง สี่จุดสอง เซนติเมตร และมีความยาวรอบรูป หกสิบ เซนติเมตรค่ะ รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนรูปนี้มีพื้นที่เท่าไหร่ นักเรียนสามารถขีดเส้นใต้โจทย์กำหนดได้เลยนะคะ นั่นก็คือรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะ รูปนี้มีพื้นที่เท่าไหร่ การหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมนะคะอ่ะเราจะต้องใช้สูตรนะคะในข้อนี้ ซึ่งจากการวิเคราะห์โจทย์นะคะ ในขั้นที่หนึ่งทำความเข้าใจโจทย์นะคะ โจทย์ปัญหาข้อนี้มีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนั่นเองค่ะ และรูปสี่เหลี่ยมนี้มีความสูงคือ สี่จุดสอง เซนติเมตร และมีความยาวรอบรูปเท่ากับ หกสิบ เซนติเมตรนะคะ และโจทย์ถามจริงๆเลยว่ารูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนี้มีพื้นที่เท่าไหร่ค่ะ ในขั้นวางแผนนะคะ นักเรียนข้อนี้เราจะต้องมีการใช้สูตรค่ะ หาความยาวของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน โดยนำความยาวรอบรูปหารด้วยสี่ก่อน แล้วจึงหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน โดยใช้สูตรความสูงคูณความยาวของฐาน และขั้นของลงมือทำนะคะ เราก็จะได้ความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเท่ากับ หกสิบ เซนติเมตร และเมื่อนำมาหารด้วยสี่นะคะ เราจะได้เท่ากับด้านละ สิบห้า เซนติเมตรนั่นเองค่ะ และความสูงนะคะจากการวัดที่เมื่อรูปกำหนดมาให้หรือโจทย์กำหนดมาให้คือ สี่จุดสอง เซนติเมตร เมื่อแทนค่าลงไปเราจะได้เป็นความสูง สี่จุดสอง คูณด้วยจำนวนด้านที่เราหารเมื่อสักครู่คือ เราจะได้พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเท่ากับ หกสิบสาม ตารางเซนติเมตรนั่นเองค่ะ วิธีการคูณทศนิยมนะคะ นักเรียนคูณเป็นจำนวนเต็มก่อนแล้วค่อยใส่จุดทีหลังได้นะคะ ซึ่งจะได้เท่ากับ หกสิบสามจุดศูนย์ พอดีนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อปรับเป็นจุดทศนิยมแล้วเราจะได้เท่ากับจำนวนเต็มคือ หกสิบสาม ตารางเซนติเมตรนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นในข้อนี้เราจึงสามารถตอบได้ว่ารูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนรูปนี้มีพื้นที่เท่ากับ หกสิบสาม ตารางเซนติเมตรค่ะ จากการตรวจคำตอบนะคะ เราหาความยาวโดยนำพื้นที่หารด้วยความสูง เราจะได้เป็น หกสิบสาม หารด้วย สี่จุดสอง ซึ่งเท่ากับ สิบห้า เซนติเมตรนะคะ หลังจากนั้นนำมาบวกกันหรือรวมกันทั้งหมด สี่ ด้าน เราจะได้เท่ากับ หกสิบ นั่นแสดงว่าความยาวรอบรูปของเรา หรือคำตอบในข้อนี้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนกับสองตัวอย่างที่ได้ยกตัวอย่างไปเมื่อสักครู่นะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะจะเป็นการทำแบบฝึกหัดของนักเรียนแล้ว ขอให้นักเรียนนะคะทุกคนเปิดแบบฝึกหัดของเราไปต่อที่หน้า หนึ่งร้อยหนึ่ง กันได้เลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปลงมือทำแบบฝึกหัดพร้อมๆกันได้เลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง สวนผักรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า กว้าง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ยาว สองร้อยยี่สิบ เมตร ทำรั้วลวดหนาม รอบสวนผลไม้ ห้า ชั้น จะต้องใช้ลวดหนามยาวทั้งหมดเท่าไหร่ จากโจทย์กำหนดนะคะ โจทย์กำหนดมาคือรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ให้ความกว้างและความยาว และต้องการทำรั้วลวดหนาม รอบสวนผลไม้ ห้า ชั้น โจทย์ถามว่าจะต้องใช้ลวดหนามยาวทั้งหมดเท่าไหร่ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ วิธีทำนะคะ ก่อนอื่นเลย นักเรียนจะต้องนำผลบวกของความยาวของด้านทั้งสี่นะคะ ซึ่งในข้อนี้เราจะได้เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านั่นเองนะคะ ก็จะมีด้านเท่ากันนะคะ จำนวนทั้งหมดสองด้านนั่นเอง เราจะได้ผลบวกนั่นก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ บวกด้วย หนึ่งร้อยห้าสิบ และ สองร้อยยี่สิบ บวก สองร้อยยี่สิบ ซึ่งเป็นด้านยาวนะคะ อย่างละสองด้านนะคะ อ่ะ หลังจากนั้นความยาวของด้าน เอ่อ ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า เราจะได้ทั้งหมดคือ เจ็ดร้อยสี่สิบ เมตรค่ะ ในที่นี้เราต้องการทำรั้วลวดหนามรอบสวนผลไม้ ห้า ชั้น เราก็คูณไปด้วยความยาวนะคะ ห้า ชั้น นั่นก็คือ ห้า คูณ เจ็ดร้อยสี่สิบ จะได้เท่ากับ สามพันเจ็ดร้อย เมตรค่ะ และในข้อนี้นะคะ จากโจทย์เราจะต้องใช้ลวดหนามยาวทั้งหมด สามพันเจ็ดร้อย เมตรนั่นเองค่ะ และนี่คือข้อที่หนึ่งของเรานะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราไปต่อในข้อที่สองกันเลยค่ะ ในข้อที่สองมีรูปมาให้ด้วยนะคะ นักเรียนคุ้นไหมคะ รูปนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมอะไร ถ้าไม่คุ้นนะคะ เราไปดูโจทย์กันเลยค่ะ จากรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะ มีความยาวรอบรูปเป็น สามสิบสี่จุดแปด เซนติเมตร ด้านที่เหลืออีกคู่หนึ่งยาวด้านละเท่าไหร่ ซึ่งในที่นี้นะคะ เราได้ด้านยาวเท่ากันแล้วก็คือด้านนี้กับด้านนี้เป็น เก้าจุดเก้า แต่เรานะคะยังไม่ทราบด้านนี้ เพราะฉะนั้นเราไปดูวิธีทำด้านนี้กันเลยว่าจะมีวิธีหาความยาวของอีกหนึ่งด้านที่เหลืออย่างไรกันบ้างไปดูเลยค่ะ จากโจทย์กำหนดเราจะได้วิธีทำดังนี้นะคะ เราจะเห็นว่าผลบวกของความยาวด้านทั้งสี่ได้เท่ากับ สามสิบสี่จุดแปด เซนติเมตรนะคะ และอีกด้านคู่หนึ่งยาวนักเรียนจะเห็นจากรูปว่าอีกคู่หนึ่งยาว เก้าจุดเก้า เซนติเมตรนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องนำมาบวกกันค่ะ การบวกทศนิยมนักเรียนตั้งให้ตรงหลักนะคะ แล้วก็ใส่จุดให้ตรงนะคะ จะได้เท่ากับ สิบเก้าจุดแปด เซนติเมตรค่ะ และผลบวกที่เรายังไม่ทราบอีกหนึ่งด้านที่เหลือนะคะ เราก็จะนำความยาวทั้งหมดนั่นก็คือ ส สิบสี่จุดแปด และมาลบออกจาก สิบเก้าจุดแปด ค่ะ เราก็จะได้ สิบห้า และหลังจากนั้นจะเห็นว่ามันมีเป็นอีกหนึ่งคู่ นักเรียนก็นำ สิบห้า ไปหารด้วย สอง เราจะได้ด้านยาวทั้งหมดก็คือด้านละ เจ็ดจุดห้า เซนติเมตรนั่นเอง เพราะฉะนั้นคำตอบในข้อนี้นะคะ ด้านที่เหลือที่เรายังไม่ทราบนะคะ นั่นก็คือจะยาวด้านละ เจ็ดจุดห้า เซนติเมตรนั่นเองค่ะ เสร็จแล้วใช่ไหมคะในข้อที่สอง เดี๋ยวเรานะคะไปต่อกันข้อที่สามเลยค่ะ ข้อที่สามบอกว่า รูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน มีความยาวฐาน สิบจุดสอง เซนติเมตร อีกด้านหนึ่งยาว เจ็ด เซนติเมตร วัดส่วนสูงได้ ห้าจุดหก เซนติเมตร รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานรูปนี้ มีพื้นที่เท่าไร และมีความยาวรอบรูปเท่าไร ในข้อนี้นักเรียนจะต้องหาทั้งสองอย่างนะคะ หาพื้นที่และก็ความยาวรอบรูปค่ะ ทุกอย่างโจทย์กำหนดมาให้แล้ว สูตรนะคะ ฐานก็คือ สิบจุดสอง และอีกด้านหนึ่งนะคะ ยาว เจ็ด เซน และส่วนสูงนะคะก็คือ ห้าจุดหก นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปแสดงวิธีทำในข้อที่สามกันเลยค่ะ จากโจทย์กำหนดเราจะได้วิธีทำดังนี้นะคะ พื้นที่รูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน เท่ากับความสูงคูณความยาวของฐาน ความสูงในที่นี้คือ ห้าจุดหก และความยาวฐานคือ สิบจุดสอง นักเรียนต้องนำมาคูณกันค่ะ จะได้ความยาวคือ ห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งสอง ตารางเซนติเมตร หรือพื้นที่นะคะะ เราได้คำตอบลูกข้อที่หนึ่งแล้วนะคะ ว่ามีพื้นที่เท่าไหร่ นั่นก็คือ ห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งสอง ตารางเซนติเมตรนั่นเองค่ะ ความยาวรอบรูปนะคะ สี่เหลี่ยมด้านขนาน มีความยาวรอบรูป แต่ละด้านนะคะ ก็คือเท่ากันสองด้าน และอีกด้านหนึ่งก็เท่ากันสองด้าน เพราะฉะนั้นนำมาบวกกันทั้งหมดจะได้ความยาวรอบรูปคือ สามสิบสี่จุดสี่ เซนติเมตรนั่นเองค่ะ และข้อนี้นะคะเราก็ได้คำตอบครบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นั่นก็คือรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานรูปนี้มีพื้นที่ ห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งสอง ตารางเซนติเมตร และมีความยาวรอบรูปเป็น สามสิบสี่จุดสี่ เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ผ่านมาทั้งหมด สาม ข้อแล้วนะคะ และข้อต่อไปข้อที่สี่นะคะ จะให้นักเรียนนะคะ ลองทำเองค่ะ ในข้อที่สี่นะคะ ถ้าทำไม่ได้นะคะ เดี๋ยวนักเรียนค่อยไปดูคำตอบในท้ายคลิปนะคะ แต่ว่านักเรียนต้องลองทำเองก่อนนะคะ แล้วค่อยไปดูเฉลยนะ ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ โจทย์ปัญหาความยาวเกี่ยวกับรูปสี่เหลี่ยม หรือโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับรูปสี่เหลี่ยมนะคะ ชั่วโมงนี้ก็ได้หมดเวลาลงไปแล้วค่ะ เดี๋ยวในวันในชั่วโมงต่อไปนะคะ และในชั่วโมงต่อไปนะคะ เราก็จะมาต่อกันในข้อที่ห้าและข้อที่หก และต่อไปกิจกรรมเสริมทักษะนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนคะอย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ หมั่นล้างมือให้สะอาดอยู่เสมอนะคะทุกคน และเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ บ๊ายบายทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ